เทพเจ้าประทานของวิเศษมากมายให้แก่เรา สักวันเจ้าจะรู้ว่าทั้งหมดนั่นคืออะไร นี่คือสถานที่ที่เราใช้เก็บรักษา
สวยจังเลย ใครจะได้ใช้มัน
หนึ่งเดียวในหมู่เราที่ดุดันที่สุด และนั่นย่อมไม่ใช่เจ้าไดอาน่า
ให้เสียงภาษาไทยโดย LoserStudio
ข้าจะฝึกเจ้าให้หนักยิ่งกว่า ชาวอเมซอนทุกคนก่อนหน้านี้ หนักกว่าห้าเท่า หนักกว่าสิบเท่า อย่าเผลอเป็นอันขาด ถ้าคิดว่าการต่อสู้มันแฟร์หรือไง จนกระทั่งนางเก่งกว่าเจ้าด้วยซ้ำ แต่นางไม่รู้ความจริงว่านางคืออะไร
นี่คือที่ไหน คุณเป็นใคร
เรามีภารกิจสวรรค์ในการปกป้องโลก
ใช่ ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร คุณมีอันตรายมากกว่าที่คุณคิด
ระวังตัวนะไดอาน่า
ถ้าไม่มีใครปกป้องโลก ฉันก็ต้องทำ
ยินดีต้อนรับสู่ลอนดอน
มันน่าเกลียด
ใช่ มันไม่ได้ถูกใจทุกคน ถอยไป หรือจะไม่ถอย มีอะไรจะอวดให้ผมดูอีกไหม
เจ้ามันตัวอะไร
ข้าคือ Diana แห่งเทอมิสกิรา บุตรีแห่ง Hippolyta ในนามแห่งคุณงามความดี โทสะของเจ้าที่มีต่อโลกนี้จงดับสูญเอ๊ะเอ๊ะ
โว้วมันดูไม่ work เลย ฉันว่าเธอควรจะเอามันไปเก็บไว้ตรงนั้นนะ
ไม่ได้เข้ากับชุดเลย
ไม่เลยสักนิด.